สวัสดีครับทุกคนในตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับเกม Ark เช่นเคย และในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปเล่นเจ้าก็อดเอ้าไม่ใช่ มันอยู่นี่อยู่นี่ก็อดซิลล่าเนเมซิสครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ดีไซน์คล้ายๆหลุดออกมาจากในอนิเมะเลยครับทุกคนลองดูผิวหนังมันแล้วก็หน้าตา ทุกคนคิดว่ามันได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับติ๊กตอกติ๊กตอกสำหรับคนอื่นจะมองมันเป็นยังไงผมไม่ทราบ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าหน้าตามันคล้ายๆกับ Berserker Armor ของกัตเลยครับไอ้กัตจากเรื่องเบอร์เซิร์กอะเอ้ยอะไรเนี่ยฮะเพียวขวางเหรอเรียบร้อยเต่า ก็คือว่า part ที่แล้วเราเพิ่งกลับไปเล่นไดโนเสาร์ธรรมดามาไม่นาน พอกลับมา part นี้เรามาเล่นไคจูตัวใหญ่อีกแล้ว แต่เจ้าตัวนี้ที่ผมอยากเล่นเพราะว่าดีไซน์ล้วนๆเลยครับดีไซน์ผมคิดว่ามันเท่มากเลยนะโหแล้วตัวแม่งยังใหญ่อะดูดิเนี่ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอยู่ฮะมาเป็นฝูงเลย ไอตัวเล็กเรียบร้อยจิ้งจกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวางหูขวางตาว่ะไอ้นกไอ้นกกระโดดยิง เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ เรียบร้อย กวาดล้างเว้ยกวาดล้าง กวาดล้าง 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 นี่ไปไหน เรายิงโดนก็อดซิลล่าของเราด้วยนะเนี่ยโดโดสีแดงวะโดโดสีแดงนำโชค มาเดี๋ยวเรามาขึ้นเล่นเจ้าตัวนี้กันเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูหน้าตาชัดๆของมันนะครับ ดูคล้ายๆ Berserker Armor มากเลยอะมาเรามา test skill กันหน่อยดีกว่า เริ่มจากคลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายจะเป็นการใช้กรงเล็บแหลมๆในการข่วนซ้ายแล้วก็ขวา ส่วนคลิกขวานะครับจะเป็นการกัดกด control เป็นการคำรามโอ้โหเสียง รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้มันไม่สามารถกระโดดได้นะ มาต่อไปกด X กด X เป็นการกระทืบโอ้โหแหลกเลยกระทืบที ส่วนกด R ครับเป็นทีเด็ดเลย นั่นก็คือการชาร์จพลัง แล้วก็พ่นออกไปโอ้โหรุนแรงมาก หมายถึงว่าฟังจากเสียงนะมันดูรุนแรงมากเลยครับพ่นไปอุ้ยควันตลบบอกเลย งั้นเดี๋ยวเราลองไป test พลังกันดีกว่าครับ ว่าไอ้เจ้าเนี่ยพลังอยู่ในระดับไหน Let's go ครับ มาครับผมทุกคนในศึกแรกนะครับ ผมจะพาไปเจอเจ้าดักกัน คู่แรกให้เจอง่ายๆไปก่อนครับ เริ่มต่อสู้กันแล้วต่างฝ่ายต่างชาร์จพลัง อุ้ยพ่นเหมือนจะพ่นไม่โดนเจ้าดักเลยนะโอ้โหเพราะว่าดักมันหลบอยู่ใต้ตีนครับควันตลบมาบอกเลยโอ้โหท่านี้เป็นไงเจ้าเนเมซิสกอซิล่าจะสามารถชนะเจ้าดักทั้งสองตัวได้ไหมกระทืบแล้วนี่โอ้โหกระทืบทีแหลกทีไอ้เจ้าดักก็กระทืบเหมือนกันครับโดยใช้สี่ขากระทืบสี่ขาโอ้โหโคตรน่ารักเลยนะเอาอีกแล้วเนเมซิสทำการชาร์จพลังโอ้โหโคตรสวยชาร์จพลังอุ้ยพ่นแล้วโดนเจ้าดักไหมเจ้าดักมันหลบอยู่ใต้ขาครับทุกคนเป็นไงโดนหรือเปล่าโอ้โหฝุ่นตลบเหมือนจะไม่โดนเจ้าดักเลยนะเจ้าดักตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนมันจะเลือดออกเลยครับคำรามแล้วเนเมซิสกอซิล่ามาอีกแล้วเฮ้ยรอบนี้พลังสีแดงเอาว่ะพลังทำลายล้างสีแดงมาแล้วอุ้ยพ่นขึ้นฟ้าแล้วก็ลงมา แหลกๆแต่ยังทำอะไรเจ้าดักทั้งสองตัวไม่ได้อยู่ดีครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันไปหลบใต้ขาของเจ้ากอซิล่าเลยทำให้โจมตีไม่ถนัดเท่าไหร่เพราะว่าขนาดตัวมันต่างกันเกินครับไอ้เจ้าดักนี่ก็ใช่ย่อยนะสามารถพ่นลำแสงได้เหมือนกันครับแต่ว่าเลือดออกแล้วดูเหมือนว่าไอ้เจ้าดักอีกตัวจะตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกอซิล่าเนเมซิสทำการพ่นขึ้นฟ้าอีกแล้วระเบิดเรียบร้อยเป็นไงตายไหมเรียบร้อย ในตอนนี้นะครับเจ้าดักทั้งสองตัวก็ได้ถูกกำจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ชนะก็คือกอซิล่าเนเมซิสครับมาเดี๋ยวเราไปเจอศึกที่ 2 กันเลยมาครับผมทุกคนในศึกต่อไปนะครับผมจะพาเจ้าเนเมซิสมาเจอกอซิล่าเฮเซในรอบนี้เราทำการเปลี่ยน position เล็กน้อยครับมาสู้กันในทะเลทราย ดีกว่า รอบนี้ผมขออนุญาตบังคับเองเลย นี่ปล่อยพลังไปอ้าวเรียบร้อยหายไปไหนเฮ้ยอย่าบอกนะว่าตายแล้วเหรอเจอพลังเมื่อกี้มันตายจริงๆด้วยครับทุกคนโอ้โหศึกนี้ช่างจบไวเหลือเกินก็คือไอ้พลังเมื่อกี้เจ้าดักโดนไปหลายรอบเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับหรือว่าเจ้าเนเมซิสมันยิงไม่โดนเจ้าดักวะเพราะว่าในศึกแรกอะเจ้าดักไปหลบอยู่ที่วางขาเจ้าเนเมซิสครับแต่ผิดกับเจ้ากอซิล่าเฮเซไอ้เจ้ากอซิล่าเฮเซนะครับโดนทีเดียวตายเลยเฮ้ยจะว่าไปก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยงั้นในศึกต่อไปครับผมจะพาเจ้าเนเมซิสกอซิล่าที่เท่ที่สุดไป versus กับกอซิล่าที่สยองขวัญที่สุดอย่างชินกอซิล่าไปชมกันเลยครับมาแล้วครับชินกอซิล่าปรากฏตัวมาพร้อมกับ sound ที่สิ้นหวังมาแล้วค่อยๆงอกอวัยวะมาทีละส่วนที่มีเสียง sound ที่แบบ โคตรใช้ได้อะมีเสียง sound ส่วนตัวด้วยนะสำหรับเจ้าชินกอซิล่าแต่พอดูขนาดตัวแล้วนี่น่าจะเล็กกว่าเนเมซิสเยอะครับมาแล้วศึกระหว่างเนเมซิสเจอกับชินกอซิล่าโอ้โหโคตรแหลกพลังไอความร้อนของชินกอซิล่าจะสามารถทำอะไรเจ้าเนเมซิสได้ไหมโอ้ยต่างคนต่างชาร์จพลังเนเมซิสกอซิล่ากับชินกอซิล่ามาแล้วลำแสงที่หางของเจ้าชินกอซิล่า เอ้า เรียบร้อยทำไมศึกมันจบเร็วหมดเลยวะคู่ต่อสู้ที่สามารถยื้อเวลาเจ้าเนเมซิสได้นานที่สุดกลับเป็นเจ้าดักครับผมก็พูดเหมือนเดิมอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าดักมันมีขนาดตัวที่เล็กเลยทำให้เนเมซิสมันยิงไม่ค่อยโดนครับมางั้นถ้าโหดขนาดนี้เดี๋ยวเราพาไปเจออีโวกอซิล่ากันเลยดีกว่าครับมาแล้วอีโวกอซิล่า กอซิล่าสุดเทพของพวกเรามาดีเริ่มซัดกันแล้วระหว่างเนเมซิสกอซิล่าเจอกับอีโวกอซิล่าแม่งยังแหลกเลยจัดการกันไปนี่อีโวก็พลังได้เหมือนกันพลังสีชมพูเจอพลังสีฟ้าโอ้โหแหลกค้างเอ้า เชี่ยคอมค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนได้ยินเสียงผมปะโอเคหายค้างแล้วมาสู้กันต่อขนาดตัวของกอซิล่านี่แม่งเสียเปรียบเหมือนเดิมเลยครับไอตอนนี้พลังสีแดงมาแล้วทำการพ่นไปโดนโอ้โหกระเด็นไปไหนอุ้ยกระเด็นตกเขาเอ้าตายเลยกระเด็นอย่างไกลเรียบร้อยเหมือนจะตายนะครับเมื่อกี้พ่อเห็นมันนั่งคุกเข่าอ่ะเพราะผมจำท่าตายของอีโวกอซิล่าได้ครับไอ้เชี่ยจะโหดไปไหนวะกอซิล่าเนเมซิสเนี่ยผมว่าไอ้เจ้ากอซิล่าตัวนี้สามารถเข้าไปอยู่ในกลุ่มของกอซิล่าเทพได้เลยครับคือว่าปกติคลิป ARK ของผมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ10นาทีแต่ผมคิดว่าวันนี้น่าจะไม่ถึงสาเหตุก็มาจากไอ้เจ้าตัวนี้นี่แหละครับเพราะว่า4คู่ต่อสู้ที่มันได้เจอเนี่ยมาปิดเกมเร็วทุกคู่เลยครับโดยเกมแรกนะครับมันสามารถเอาชนะเจ้าดักมาได้คู่แรกก็ถือว่านานสุดแล้วและพอชนะเจ้าดักเสร็จก็ไปเจอกับเฮเซกอซิล่าเฮเซกอซิล่าก็โดนปิดเกมไวเหมือนกันครับคู่ต่อสู้ตัวที่3เจอชินกอซิล่าแม่งก็ปิดเกมเร็วอีกจนทำให้ผมทนไม่ไหวนะครับเลยจับไปเจอกับเจ้าอีโวกอซิล่าและเป็นไงอีโวกอซิล่ากระเด็นไปนู่นอ่ะโอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับเจ้ากอซิล่าเนเมซิสถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะและสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ